คาโอรุ มิโตมะซามูไรคนใหม่ดาบใหญ่กว่าเดิมทำลายสถิติเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคาโอรุ มิโตมะอีกตัวเก่งของทีมไบรตันกับการเป็นนักฟุตบอลญี่ปุ่นที่ยิงประตูมากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งของเดิมมีอยู่สองรายที่ทำได้เท่ากันที่หกประตูนั่นก็คือชินจิโอกาซากิอดีตดาวยิงเลสเตอร์ซิตี้ที่ยิงไว้ในปี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด และชินจิคากาวะอดีตแนวรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไว้ในปี สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม โดยยังไม่จบฤดูกาลปัจจุบันมิโตมะในวัย ยี่สิบห้า ปีกดไปแล้ว เจ็ด ประตูกับอีกสามแอสซิสต์โดยประตูล่าสุดเกิดขึ้นในเกมที่ไบรตันเปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดแบบสุดมันสามประตูสามซึ่งมิโตมะเป็นผู้ที่ยิงประตูแรกให้ไบรตันเป็นประตูตีเสมอหนึ่งประตูหนึ่งในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด และยังมีโอกาสอีกถึง สิบสอง เกมการแข่งขันในลีกให้จอมทัพซามูไรบลูลายนี้ขยับการยิงสูงสุดต่อหนึ่งฤดูกาลของลีกเมืองผู้ดีออกไปอีกเจ็ดประตูที่มิโตมะทำได้มาจากการยิงใส่เจ็ดสโมสรวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์อาร์เซนอลเอเวอร์ตันเลสเตอร์ซิตี้บอร์นมัธเวสต์แฮมและล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งก่อนหน้านี้จากผลงานอันสะดุดตาทำให้ค่าตัวประเมินของมิโตมะจากเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Transfer Market ทะยานขึ้นมาเฉียดสิบล้านปอนด์หรือมากกว่าสามร้อยล้านบาทจากเดิมที่ไบรตันจ่ายให้กับคาวาซากิฟอนตาเล่เพียงแค่ สองจุดห้า ล้านปอนด์ทั้งยังเคยมีสื่อบางสำนักรายงานว่าทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจยอมจ่ายมากกว่า สามสิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงดาวเตะแดนอาทิตย์อุทัยรายนี้มาร่วมสังกัดที่มาให้เจ้าของปัจจุบันอย่างไบรตันต้องรีบขยายสัญญาฉบับใหม่เพื่อกันท่าบรรดาฝูงแร้งที่จ้องจะรุมถึงปัจจุบันผลงานในลีกของไบรตันมี สี่สิบสาม คะแนนจากการลงเล่น ยี่สิบหก นัดจากกลุ่มพื้นที่ top four เพียงแค่ เจ็ด คะแนนเท่านั้นและยังมีจำนวนเกมที่เหลือมากกว่าบางทีมลุ้นไปเตะในฟุตบอลถ้วยใบใหญ่ของยุโรปไม่แน่ว่ามิโตมะอาจเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมอย่างไบรตันได้ก้าวไปเล่นสักถ้วยหนึ่งของสโมสรยุโรปตอนนั้นค่าตัวของพ่อหนุ่มพลังปลาดิบรายนี้อาจทะยานขึ้นสูงไปอีกก็เป็นได้